โอ๊ยพูดตั้งนานลืมเปิดไมค์เอาละครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า SCP Room นะฮะ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์กว่าๆนะฮะเราเล่น map ที่ชื่อว่า SCP Room ไปนะครับเป็น map ที่มีการปนระหว่าง SCP กับอสุรกายของคุณเทรเวอร์นะฮะ ใน map นั้นก็จะมี Siren Head มี Bridge Worm แล้วก็มี SCP ที่เป็นรูปเหมือนเป็นดวงจันทร์เป็นพระอาทิตย์อะไรกลมๆนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ใน map เดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าเหมือนจะเป็นภาคที่2นะครับชื่อว่า SCP Room 2 นะฮะก็น่าจะมีตัวอื่นๆที่เราไม่เคยเจอใน map แรกนะครับอ่ะไปดูกัน SCP นะครับนี่มัน Train Eater นี่ Long Horse 3อันนี้น่าจะเป็น SCP 2อันนี้ไม่ใช่ทำไมเขาไม่แยกป้ายไปเลยอ่ะผมว่าเขารู้นะว่าไม่ใช่ SCP แยกไปว่าเป็นคุณเทเวอร์อะไรอย่างนี้ มีอสุรกายคุณเทเวอร์อยู่2อันนะครับใช่ไหม มีแค่ Long Horse กับ Train Eater ส่วนอื่นๆเป็น SCP หมดเลย ด้านนี้ห้องอะไร ตัวอะไรอยู่ในนี้ SCP 131ไว้ตัวนี้ใจดีตัวนี้เป็นมิตร เปิดประตู ประตูไหนอะห้องนี้ต้องประตูนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง นี่เปิดแล้วเปิดแล้วนี่หวัดดีเพื่อน เจ้าตาเดียว มันไม่ทำร้ายเราฮะ เป็นมิตรเป็นมิตร อ่ะเราเข้ามาอีกรอบนึงนะฮะมาอยู่ในเซิร์ฟ VIP map นี้เซิร์ฟ VIP ฟรีด้วยนะครับเมื่อกี้ดูด้านนี้ใช่ไหม SCP 035 นะครับหน้ากากขาว ไม่ต้องใช้บัตรใช่ไหม ใช่นี่ไงหน้ากาก มีคราบน้ำมันอยู่ที่พื้นนะฮะ นี่คือเปิดประตู อ๋อ ไม่มีเครื่องป้องกันเลยเหรอ เราอย่าไปกลัว มุก อ๋อหน้ากากยังไม่ได้กดเลยทำไมครอบหน้าแล้ว มีกระจกไม่อยากดู ไม่มีกระจก เราอยากดูตอนใส่หน้ากาก ผมไปพาแขกรับเชิญมาเพื่อให้เขาใส่หน้ากาก ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะพบกับแขกรับเชิญของเราคุณยูสเกะนะครับปรบมือให้หน่อย เดี๋ยวไปรอห้องนู้นนะ แขกรับเชิญคนพิเศษนะฮะเปิดประตูให้ด้วย มาดูกันนิดนึง ยูสเกะพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเอาแล้วนะจะหยิบแล้วนะโมโนโนเกะ ฟึบ เป็นไงเป็นไงผมมองไม่เห็นต้องไปดูอีกหน้าหนึ่ง อ๋อใส่หน้ากากจริงด้วย เฮ้ย ใส่หน้ากากจริงด้วยครับ โอ้ โหต้องขอบคุณยูสเกะมากเลยนะฮะขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญให้รายการเรานะครับ ใส่หน้ากากเมื่อกี้ ถ้าไม่มาก็ไม่เห็นเลยอ่ะโอเค ยูสเกะรอข้างนอกไปนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรขัดข้องเดี๋ยวจะเรียกใช้งานอีก ห้องต่อไปครับด้านนี้ อ่ะประตูนี้ก่อนนี่คือมนุษย์ไฟนะฮะ มนุษย์ไฟรหัสอะไรละ457เปิดดิ เป็นโมเดลปกติเลยแล้วก็มีไฟนะฮะข้างล่างเหมือนจะมีพื้นมีน้ำ ปล่อยน้ำออกได้ โอเคเปิดประตู ไปดูซิ ผมไม่แน่ใจนะว่าโมเดลของ map นี้เนี่ยเขาทำเองหรือเปล่านะฮะ แต่อันนี้น่าจะเป็นโมเดลปกติที่มีอยู่แล้วแล้วก็ใส่ไฟเข้าไปเปิดตู้ได้ใช่ไหม เปิดได้ออกมาไหมอะ ไม่มีหน้านะฮะมันมาได้ด้วยมาได้ด้วย โอ้อ๋อต้องเปิดน้ำใช่ไหม คือเปิดน้ำแล้วให้เขาลงไปในน้ำ โอ้ไฟติดอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี่ไงผมเปิดน้ำแล้ว กดแล้วยังเมื่อกี้กดแล้ว นี่ไง แล้วเขาก็อยู่ในน้ำ เลือดลด อย่างนี้นี่เอง แต่เขาเดินไปไหนคือไฟติดทั่วนะฮะ SCP 457ใช่ไหม457โอเค ห้องด้านนี้ โอ้ไฟติดมาถึงนี่เลย frame rate ตกด้วยอ๋อสองตัวนี้ดูแล้วเมื่อกี้ SCP 682เจ้าสัตว์ประหลาดอสุรกายนะครับแล้วก็ตัวเขียวๆนี้อะไรอ่ะ SCP 3000เหมือนจะเป็นกิ้งกือกิ้งก่าจระเข้อะไรอย่างนี้นะครับ เปิดประตูอ๋อไม่ต้องใช้การ์ด อยู่ตรงไหน ลงไปข้างล่างฮะ พอยเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ห้องไหนห้องนู้นหรือเปล่าไม่ใช่นั้นห้องยืนดู เป็นทางลงเฉยๆใช่ไหม ไม่ใช่ SCP บันไดใช่ไหมเนี่ยโอเคห้องนี้ ข้างในนี้แน่นอน ชัวร์เปิดมาเลย SCP 682นะฮะ โอ้ทางซับซ้อนเหลือเกินนี่ไง อยู่ไหน โอ้นี่ฮะ อันนี้คืออ๋อนี่เป็นน้ำกรด มันไม่ได้อยู่ในน้ำเสียอยู่ในน้ำกรดใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเรา สูบน้ำกรดออก เขาจะอยู่ได้ไหม ผมสูบน้ำกรดออกนะฮะ อยู่ได้ไหมเนี่ย ลงไปดูซิ frame rate ตกหน่อยๆนะฮะ ประตูเปิดดินี่ไงยืนอยู่ที่หน้าประตูเนี่ย <laughs> ยืนรออยู่เนี่ย ประตูไม่ยอมเปิดอ่ะ ออกเปิดแล้วโอเค นี่ฮะ ออกมาได้ไหม กี่ตาเนี่ย10 ตาเหรอ เขาออกมาไม่ได้ครับติดอยู่ที่ประตู ผิวหนังก็จะโดนเหมือนเป็นน้ำกรดลาดไปนะฮะมีโครงกระดูกมีซี่โครงทะลุออกมาดวงตามี10 ตาด้วยกัน น้ำกรดมาแล้วเปิดประตู ออกมาได้ไหม ไม่ได้ เราเข้าไปได้หรือเปล่าอ่ะ เหมือนจะได้ครับ <laughs> ไม่เข้าไปแล้วกัน อ่ะ แวะมาทักทายนะคุณ682บันไดนี่แบบวนเสมือน SCP บันไดเลย ผมก็จำรหัสไม่ได้ เปิดประตู ทำไมมีน้ำ ห้องอะไรเนี่ย ไปไหน มี SCP อะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่า อ๋อ ตัวที่เขียวๆแน่เลย ใช่ไหม อ๋อ อยู่ใต้น้ำ นี่ไง จริงด้วยตัวเขียวๆ โอ้โห เดี๋ยวทะลุกระจกมาได้ด้วยเหรอ เหมือนเป็นงูนะฮะ เหมือนเป็นงู หรือว่าปลาไหล หรือว่า ปลาอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าที่ปากเขาเนี่ยมีตรงครีบด้านขวาซ้ายขวาด้วย รหัสอะไรแล้วอ่ะ ไม่มีป้ายด้วย ต้องขึ้นไปดูข้างบน คือเราลงไปในน้ำได้ใช่ไหม ลองกระโดดดูดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วลองว่ายน้ำเล่นดูหน่อย นี่ไงเขาทำ <laughs> เจ้าบาร์บีคอน บาร์บีคอนเวอร์ชันอยู่ในน้ำ นี่มันมังกรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูกินสะพานเข้าไป อันนี้คือ หนอนกินสะพานที่ไม่มีกี่ตัวเนี่ย ตัวเดียวนะ ดูงับสะพานฮะ แล้วเราจะเดินไปยังไงเนี่ย กลับไม่ได้ละ ปากเหม็นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กระโดดข้ามไปได้ไหม โชคดีนะเพื่อน กินสะพานให้อร่อย 3,000 นะครับ SCP 3,000 ตัวเมื่อกี้ แล้วก็เจ้า 682 นะฮะ อันนี้ดูแล้วใช่ไหม รอแป๊บนะ ขอทัวร์ต่อ เหลืออีกนิดนึง เรียบร้อยฮะ ด้านซ้ายน่าจะหมดแล้ว Long Horse ครับ เจ้าม้ายาว เปิดประตู เอ้า ไม่เห็นมีเลย ไหนอะ อ๋อ อยู่ที่หน้าประตู <laughs> เจ้าม้ายาว เดี๋ยวนะ ดูก่อน ตัวยาวขนาดไหน โอ้โห เหมือนกับใน map นู้นเลยอะไม่ต้องเข้ามาเล่นด้วยเลย หลอนหน้าแกมาก อ่ะ เจ้าม้ายาวนะฮะ Long Horse ไปละ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ปิดประตูให้ อ้าว นี่ไง Train Eater ครับ มาแล้ว เป็นสถานีรถไฟด้วย โอ้ย เสียงดังมาก นี่ Train Eater มีคนอยู่ไหมโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยว เอ้าผมโดนกิน นี่ไง ออกมาข้างนอกเลยเหรอ เมื่อกี้มีคนอยู่ฮะ เคยเจอเจ้า Train Eater ใน map แรกที่เป็น map ของอสุรกายคุณเทรเวอร์นะครับ ตอนนั้นยังสงสัยอยู่ว่ามันคือหนอนหรือว่าอะไร มันคือเจ้ารถไฟนะครับ มันคือตัวนี้ แต่ว่าโมเดลคนละโมเดลกัน นี่มาละมาละ ไม่มีเสียงแฮะ มาเงียบๆตาเต็มเลย เฮ้ย มีทางเข้า เข้าได้ นั่งได้ด้วยเหรอ โอ้โห น่านั่งมาก มี2ขบวนฮะ เฮ้ย เรานั่งไปได้ครับ แต่เลือดลด ทำไมไม่พาไปส่งให้สุดตรงนู้นล่ะ นี่ไงคนขับอุ๊ย เดี๋ยว อ๋อ คือถ้าเกิดไม่ขึ้นไม่เป็นไรใช่ไหม ถ้าขึ้นไปคือถ้าหลุดตรงนี้ก็คือเลือดลด ยืนตรงนี้ไม่เป็นไรนะฮะ ประตูเทสลานะครับ เปิดได้ SCP XXX คืออะไร ที่ป้ายอุ๊ อ๋อ เป็นห้องเทสลา คือตัวนี้ต้องมีกระแสไฟฟ้าคอยดักเขาไม่ให้เขาเดินมา ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็น หญิงสูงอายุหรือเปล่า อาจจะต้องปิดกระแสไฟฟ้าก่อน ถึงจะไปเจอ เป็นชายแก่ นี่ไง อันนี้คือปิด เปิดคืออันนี้ โอเค อ๋อสองห้องเลยเหรอ คือทั้งสองตัวต้องมีกระแสไฟฟ้าคอยดักเอาไว้ใช่ไหม นี่ไง มีเครื่องควบคุมเหมือนกันครับ แล้วเขาก็จะคุยผ่านหน้าจอ คอยหลอกล่อเราให้เราเปิดประตูอะไรอย่างนี้ เหมือนกันเลย เปิดประตูไหน เปิดประตูนี่คือแชมเบอร์นี่ไง ไม่ยอมเลื่อนลงมา ไปดูใกล้ๆนะ เหมือนจะเปิดไม่ได้ครับ น่าจะยังอยู่ข้างในนะครับ เสียงอยู่ข้างใน แต่ผมเปิดไม่ได้ เกมมันแหลกๆด้วยนะฮะ หาวิธีเปิดไม่ได้แต่ได้ยินเสียงอยู่นะฮะ เสียงเขาพูด โอเคฮะ นี่คือ map SCP Room นะครับ ทั้ง2 map map แรกเล่นไปแล้ว แล้วก็นี้ map ที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี map ที่ 3 ตามมาอีกไหมนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นของคนรัสเซียนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีภาษารัสเซียประกอบด้วย ที่หน้าเว็บก็เหมือนกันนะฮะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ